สวัสดีแชมป์ประเทศไทยเดอะฮักเกมมาครับ ช่างลบบางมาลีโอซิ่งสุพรรณบุรีไปสาวสุพรรณบุรีนานาสาวอยุธยาครับ สวัสดีครูเต๋าผักสลัดด้วยครับ วิชิตยนต์คาวเดโอเสียตองโชคศรีสม ก๋วยเตี๋ยวหมูตาลีชาตินี้ต้องลอง ผมไปกินก๋วยเตี๋ยวหมูตาลี ทุกครั้งอย่างน้อยต้องสองถึงสามชามนะครับท่าน ไม่ได้อร่อยครับเพราะเขาให้น้อย กราบสวัสดีทีมงานบอยโปรเจกต์ทูสุพรรณบุรี ไอ เอส เค ทีมไทยแลนด์ครับ ท็อปออโต้ซาวกาญจนบุรี ส่งมาเลยพี่อ่านทุกคันครับ ไอ้รถทีมงานละห่ำนี่เขาทำรถคันเบลเลอร์มาล่าโทรศัพท์เขาไม่มีอินเทอร์เน็ตเหรอวะ ทิ้งท้ายให้มันโหดๆหน่อย
เดี๋ยวอยู่ต่อกับพิธีนะครับผม
โอ้ไอเวนทิ้งท้ายซะใหญ่เลย
ดีเจทีสามสลึง
เสียงดังกันมามากมายแล้วนะครับตอนนี้มาเสียงดีกันหน่อยครับผมมาเช็คเสียงเครื่องเคาะกันหน่อยครับในสายของกัญชามิวสิกครับ บำบัดกันหน่อยมาก เริ่มต้นเผาหัวซับซ้อนกันตอนนี้ผมดีเจทีสามสลึงนะครับ ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบแปดนาที ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาตรงครับกับเบรกที่สองกับน้องๆนางรำครับ
That's what we about. Living by the sea, sipping on some rum
เราจะบอกคุณที่รักทุกท่าน
under the shade of a tree.
ว่าเราให้ได้ทั้งเสียงที่ดี
About
ไม่ใช่เพียงเสียงที่ดังครับท่าน
breeze, living young and wild and free.
และนี่คือเครื่องเสียงรถยนต์ของคนเล่นเป็น กับการปรับจูนจากมืออาชีพครับ ไม่ใช่ดังเอาเป็นเอาตายดังวัวตายควายล้มเปิดจนจมมิดขวา แต่แฝงไว้ด้วยรายละเอียด และอารยธรรมของดนตรีที่โดดเด่นทุกชิ้นดนตรีครับเบนมา เยี่ยมในขณะที่ซับวูเฟอร์ที่เอาเป็นเอาตายครับรายละเอียดความชัดเจนของลำโพงกลางแหลมยัง ดังเพราะสนอหู แสดงแรงปะทะอย่างโดดเด่นและชัดเจนครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ นี่คือ number one of สุพรรณบุรี
The sun, ocean, on an island where no one can find me. The sun, ocean, sipping on some rum. The sun, ocean,
ขออนุญาตยืมคำพูดของท่านเลวัตนะ ครับ
can find me. The sun, ocean.
ไอ้หนูมึงจะตีตู้ไว้ใส่ไฟ แอล อี ดี ไงวะ
D J Thailand. That's what we about.
โคเต้นก็ไม่เปิดเบส
The sea,
เขาโชว์ก็ไม่เปิดเบส
rum, under the shade of a tree.
อาศัยกับเฟสเอาเบสคันข้างๆ
Just feel the warm breeze, living young and wild and free.
ท่านเลวัตบอก
That's what we are.
ขยันกับเฟสมึงระวังไว้นะไปงานไหนพวกจองกฐินอย่าออกมานะมึงอย่าออกมานะ
The shade of a tree. That's what we about. Just feel the warm breeze.
ไปไงประโยคแรกกูก็ปั่นแล้วไอ้เหี้ยลอยไปลอยมา
And free.
ลูกสองกำลังจะเริ่มนะครับ อันนี้ก็เรียกว่าแรงปะทะสั้นๆนะครับ สวัสดีครับทีมงานอาร์ตบ้านขาม Channel นะครับ เดี๋ยวตอนผมเริ่มต้นในการจัดเต็มนะครับเดี๋ยวจะประกาศให้ทุกท่านนะครับเบสมา เสียงเครื่องเคราะห์ที่กระชับครับในสายของดนตรีวัยรุ่น และขอย้ำกับคุณที่รักทุกท่านอีกครั้งหนึ่งว่าเสียงที่คุณได้ยินนี่คือเสียงจากแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์นะครับ เสียงร้องแน่ๆครับ ไม่มีเฮียกูร้องไง เดี๋ยวขออนุญาตในสายของกัญชามิวสิกนะครับคุณที่รักทุกท่านสามารถไป search ใน YouTube และโลกออนไลน์ได้นะครับ G A N J A กัญชาเลย
Evidence music. Yeah. Yeah. Come on, it's all a vibe now, baby, with a spliff and candlelight. Yeah. Cause I've been waiting so long, girl, for you to walk into my life.
Yeah.
Yeah, I'm in love with you now, baby. Yeah. From I'm with you, baby girl, nothing no really matter. But love the way you cook the steam fish and the okra pepper. Cause we come more up in the bed, I know you want
ในสายของเบสที่เร็วและกระชับนะครับ
your body red, yeah, like a cash maka.
ผม
Love when you want, girl, I love when I forget you are me only queen and I
เอาแล้วสายแข็งได้เปรียบแล้วมา
you not be fret yourself when some do be trying to test. Oh, baby girl, you know you are the best. Yeah.
ยาวละ
Come and let's all of vibe now, baby, with a spliff and candlelight. Yeah. Cause I've been waiting so long, girl, for you to walk into my life. I'm in love with you now, baby, and I know this feeling right. Yeah. I up in the mood, oh baby. That's just all of vibe. Yeah. Said I don't know what you did, baby. Yeah, but I just love your vibe. Mm, we are the two, never alone. You know we run my thing like a pit in the bone. I see me out the road with a girl a road. Girl, me love it when me up in your zone. Yeah.
เยี่ยม
So I let
คุณท่านนะครับจบจากเพลงนี้ครับเสียงที่คุณได้ยินต่อจากนี้คือเสียงจากทีมงานของศิลปินเครื่องเสียงที่ส่งรายชื่อมาดังต่อไป นี้
me a go go fast up and out.
ทีมงานของนินจาซาวบ้านไร่นะครับ
Don't
หนึ่งคาร์ดิโอเราผัดเย็นเย็นคาร์ดิโอแวน วี ไอ พี บ้านสาลีบางปะมา
It's all about now, baby. With a spliff and
ชิปโปรเจกต์ซาว
I've been
เสียชันไร่มันครับทีมงานเดลิเวอรี่สองสุขครับตายเซ็ตอัพลักยาไฮยาซื้อ สาว
in love with you.
พระจันทร์สีน้ำเงิน
I know this feeling right.
ทีมงานช่าง รถบางม้าในโอซิกสุพรรณบุรีไม้ซาวสุพรรณบุรี วิเชตยนต์ข่าวอดิโอครับเสียตองโชคศรีสุข เอกซาวสุพรรณบุรีครูเต๋อผักสลัด บอยโปรเจกต์ทูสุพรรณบุรี ไอ เอส เค ที ไทยแลนด์ บ๊อบออโต้ซาวเมืองกาญครับ กาก้าตู้แตก เค ที ไดนามิกครับ ทีมงานธนพัฒน์ข่าว